ชลรัศมีกับวีไอพี เรื่องกินไว้ใจทิปปี้ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะวันเสาร์เช้าๆแบบนี้นะคะชลรัศมีกับวีไอพี เรื่องกินไว้ใจทิปปี้จะพาคุณผู้ชมไปตะลุยหาของอร่อยทานค่ะวันนี้ที่มาที่ย่านราชวัตรสี่ย่านนะคะต้องบอกว่าย่านนี้ทิปคุ้นเคยมากของอร่อยนี่ทานมาตั้งแต่เด็กเลยวันนี้ก็เลยจะมีของอร่อยทั้งของคาวของหวานเราจะลุยกันตั้งแต่ในตลาดมาจนถึงร้านข้างทางนะคะเพียบเลยค่ะคุณผู้ชมพร้อมหรือเปล่าคะวันนี้ต้องเตรียมท้องเยอะหน่อยนะคะเพราะว่าอาหารที่จะทานเนี่ยเยอะจริงๆค่ะอ้าวถ้าเกิดพร้อมแล้วทิพพาคุณผู้ชมไปทานของอร่อยกันเลยค่ะ เช้าๆแบบนี้นะคะคุณผู้ชมทิพย์ก็จะชวนคุณผู้ชมทานโจ๊กก่อนค่ะแล้วโจ๊กที่นี่นะคะเขามีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครเพราะว่าชามที่เขาใส่โจ๊กเนี่ยเป็นหินสีเขียวหรือว่าเป็นชามศิลาดลนั่นเองไม่ได้มีดีแค่ชามสวยแต่บอกเลยว่าโจ๊กที่นี่อร่อยด้วยนะคะสวัสดีค่ะน้องปูค่ะ
สวัสดีค่ะ
โจ๊กศิลาดลชื่อร้านนี่คือเหมือนแบบชื่อชามเลยใช่ไหมคะ
<chuckles> ใช่ค่ะ
เออเขาบอกคือทิพย์อะเป็นแฟนร้านนี้นะคุณผู้ชมโจ๊กที่เนี่ยมันเหนียวหนึบนุ่มแบบข้าวนี่คือแบบอย่างนี้เลยอะอ่ะเนื้อโจ๊กจะเนียนนุ่มขนาดไหนเดี๋ยวทิพย์พาคุณผู้ชมไปชิมเลยค่ะ
<chuckles>
นี่
ค่ะ
โอ้อันนี้นี่คือแบบใส่เครื่องทุกอย่างเลยหรือเปล่าคะ
<chuckles> ใช่ค่ะ ครบทุกอย่างเลยค่ะ
อืมแล้วทิพย์ชอบมากเลยอะค่ะน้องปูค่ะคือเข้ามาทานในร้านเนี่ยได้ความรู้ด้วย
อาค่ะ
มีแบบเขียนอธิบายว่าศิลาดลคืออะไรอันนี้เป็นไอเดียของใครคะ
อา หนูเองค่ะ
ของน้องปูก็เลยอธิบายเลยว่าอ๋ออันนี้มาจากชามที่เชียงใหม่
<chuckles> ใช่ค่ะ
อืมรวมไปถึงทานโจ๊กแล้วจะได้ประโยชน์ยังไง่
ได้ ใช ค่ะ ครบเลยค่ะ <chuckles> ประโยชน์
เอ อขอบคุณมากนะคะนะเดี๋ยวเราจะมาชิมกันค่ะคุณผู้ชมว่า
ค่ะ
โจ๊กศิลาดล จะอร่อยเหมือนหน้าตาไหมคือหน้าตาสวยมากนะนี่เลยนี่นี่นี่และอันนี้ชอบมากคือเขามีหมี่กรอบอะค่ะซึ่งให้เราแบบเติมใส่ได้เลย แล้วแต่ว่าเราจะทานเราจะทานหมดกระปุกก็ไม่ว่านะคะแค่เราจะอ้วนค่ะคุณผู้ชม โจ๊กเนื้อเนียน แล้วก็นุ่ม แล้วก็มีรสชาติอยู่ในตัว ถ้าคนที่จะไม่เติมอะไรเลยนะ เขาใส่มาแค่พริกไทยเนี่ยก็คืออร่อยแล้ว แล้วก็ไข่ ไข่ลวกมาแบบนี้ แล้วก็ หมูเด้งอะค่ะคุณผู้ชม มันมีความหอม ของเหมือนซีอิ๊วขาว แล้วก็เนื้อนุ่มมาก จะเป็นแบบเนื้อหมูสไตล์ที่เด็กๆชอบทาน ตับเขาจะแล่มาบางๆนะคะ แล้วก็มีความนุ่มอยู่ ไม่มีกลิ่นคาว ใครที่กลัวว่าทานเครื่องในแล้วมันจะมีกลิ่นคาวอะไรต่างๆ อันนี้ไม่มีเลย เขาล้างมาสะอาดมากจริงๆนะ เนี่ยคุณผู้ชม ทั้งถ้วยเนี้ยใส่เครื่องในมีหมูสับ ทุกอย่างเนี่ย สี่สิบห้าบาทเท่านั้นเองค่ะ คือเจ้าของนี่ก็คือน้องปูเนี่ยนะคะ ชอบทานโจ๊ก และชอบทานโจ๊กฮ่องกง ก็เลยเอาความเป็นเนื้อเนียนแบบข้าวแบบเนียนแบบโจ๊กฮ่องกงมา แล้วก็มาปรับสูตรนะคะ ให้รสชาติเนี่ยมีความเป็นแบบโจ๊กไทยๆด้วย จานนี้คือแบบ เป็นหนึ่งในร้านโจ๊กร้านโปรดเลยนะ ตอนนี้เราเข้ามาในตลาดราชวัตรนะคะ ก็จะเรียงรายไปด้วยร้านขนมหวานต่างๆมากมาย หนึ่งในร้านโปรดของทิพย์เลยนะคุณผู้ชม คือร้านป้ากรีค่ะ ที่นี่เนี่ยเมนูเด็ด นั่นก็คือปลากริมไข่เต่านะคะ พี่แนนสวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวหลายคนสงสัยบอกเอ๊ะป้ากรี ป้ากรีทำทุกขั้นตอน ป้ากรีนี่คือเป็นอะไรกับพี่แนนคะคุณแม่
คุณแม่เป็นคุณแม่ค่ะค่ะ
ซึ่งปลากริมไข่เต่าที่เนี่ยสำหรับทิพย์นะ ทิพย์ให้เป็นเบอร์หนึ่งเลยจริงๆ
ขอบคุณค่ะ
คือปกติเวลาจะมาซื้อกับพี่แนนเนี่ยคือเจ็ดโมงเช้าต้องรีบให้คนมาซื้อแล้ว เพราะว่า
<chuckles>
มันจะหมดแล้วค่ะนะคะ แล้วก็นี่เลยคือความพิเศษของปลากริมไข่เต่านี่กะทิกะทินี่ยังไงคะ
กะทิ ข้น กะทิคือเราจะส่งตรงจากอัมพวาประมาณมาถึงบ้านเราอะค่ะ ตีหนึ่ง
ตีหนึ่ง
เสร็จปุ๊บเราจะมาลวกก่อน ลวกเสร็จปุ๊บเราขูดเอง
โอ้
แล้วเราก็คั้นเองทุก ๆ เช้าค่ะ
ก็คือต้องมาสดวันต่อวัน
สดวันต่อวันแล้วไม่มีสารกันบูด
อ่า
ใหม่หอม
อันนี้คือตัวเขาเรียกว่าตัวเค็ม
ตัวเค็มตัวกะทิใช่ค่ะตัวมะพร้าว
เป็นตัวเค็มเป็นกะทิตัวกะทิ นี่มะพร้าวก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือตัวหวาน
ใช่ค่ะ จะใช้น้ำตาลโตนดแท้ ๆ เลยค่ะ
ปกติบางที่เขาจะใช้น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บธรรมดา
แต่ของเราใช้น้ำตาลโตนด
น้ำตาลโตนดมันจะเป็นถ้วย ๆ หอม กินเข้าไปเราจะได้กลิ่นของน้ำตาล
อืม
แล้วก็กลิ่นของมะพร้าว คือไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มแล้วอะค่ะด้วยความที่ว่าวัตถุดิบเขาดีอยู่แล้ว
ไม่ต้องใส่อะไรเลย
ทานเข้าไปยังไงก็อร่อย
ค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราลองเดี๋ยวลองปลากิมนะคะ ให้คุณผู้ชม
ค่ะ ได้
นี่เดี๋ยวให้พี่แนนตักปลากิมไข่เต่า น้ำตาลหอมมาก
ค่ะ
แล้วกะทิก็คือ
มันจะขึ้นจมูกมาเลย
มีความแบบหอมทั้งคู่เลยอ่ะ
นัว <chuckles>
มันเข้มข้นมาก แล้วก็ตัวแป้งเนี่ย
ค่ะ
จะนุ่ม แต่ที่จะรู้สึกว่า เวลาเราทานความนุ่มของแป้งสองตัวจะไม่เท่ากันใช่ไหมคะอืม
ใช่ค่ะ เพราะว่า เอ่อ ตัวหวานเนี่ย ด้วยความที่ว่ามันมีน้ำตาลอยู่ มันจะช่วยรัดตัวแป้งอะค่ะให้มันมีความหนึบขึ้นมานิดหนึ่งแต่อันนี้ก็คือจะมีความนุ่ม
อืม อืม
เพราะว่ากะทิมันไม่ได้มี
ใช่
มันไม่ได้เหมือนน้ำตาลน่ะค่ะมันนุ่มๆหนึบๆนิดๆค่ะ
งั้นเวลาเราทานเรา จะรู้เลยว่าในปากเนี่ยมันมีทั้งสองตัว ถ้าเป็นตัวหวานเนี่ยเนื้อมันก็จะแบบหนึบๆกว่า
ใช่ หนึบๆ นิดหนึ่งใช่ค่ะใช่
แต่ถ้าเป็นตัวเค็มเนี่ยก็จะมีความนุ่มเลยนี่
นุ่ม อืม
อืมอร่อยมาก อืม
ก็ได้ค่ะ
นอกจากปลากิมแล้วเมนูไหนอีกคะพี่แนนคะ
ถ้าเป็น Best Seller ของเราเลยก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ
best seller อ่ะ
บัวลอยเผือกมะพร้าวอ่อนนี่
อ่ะเดี๋ยวดูซิ
แล้วก็ตัวมะพร้าวเราคือเราให้เป็นแบบเนื้อ
โอ้โห เอาต้องชิม
ๆอย่างนี้เลย
อ้าว เดี๋ยวมีลูกค้าสั่งปลากิมใช่ไหมคะ
สองถุง <chuckles>
สองถุงอ่ะเชิญค่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องช่วยขายของด้วยนะคะ <laughs> นี่นี่นี่คุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวเราลองชิมดูอื้อหือ
ได้เนื้อเผือกไหมคะ นวลนุ่มไหมคะ?
เนื้อเผือกเต็มๆ แต่เนื้อแป้งนุ่มมากค่ะ แล้วก็กะทิเนี่ย รสชาติเดียวกันกับของทางฝั่งปลากิมเลย
ใช่ค่ะ
ยังมีอีกหนึ่งเมนูที่อยากให้ชิม
เป็น เป็น เอ่อ คองแครงมะพร้าวอ่อนค่ะ
อืม
ตัวนี้จะมีความหอมของงา ตัวแป้งเนี่ย ตัวที่เป็นคองแครงอะค่ะ เราจะใช้เป็นตัวแป้งข้าวเจ้านะคะ เพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้ เอ่อ เหนียวมากเกินไปถ้าใช้เป็นแป้งข้าวเหนียวเนี่ย
อืม
มันจะเหนียวเคี้ยวไม่ขาดอะค่ะ แต่อันนี้คือจะออกหนึบ
บางคนจะแบบ
ๆใช่
ไม่ชอบทานคองแคงเพราะว่าเหมือนคองแคงมันจะเหนียวมันจะอะไรเดี๋ยวเราลองมาดูซิว่าอันเนี้ยจะเคี้ยวง่ายไหมอร่อยอ่ะคืออะไรที่เป็นกะทิคืออร่อยหมดเลย
เหนียวเกินไปใช่ค่ะ ค่ะกะทิเราจะเด่นมากค่ะ เพราะว่าเราใช้กะทิขูดเอง
อืม
คั้นเอง สดใหม่ทุกวัน
อืมเช้าๆถ้าจะมาซื้อมาก่อนกี่โมงดีคะพี่แนนจะได้แน่ใจว่ามีทุกอย่างอยู่ครบ
เอ่อ ก็ประมาณสัก แปด โมงทุกอย่างจะครบหมดแล้วค่ะ เพราะว่าเราจะทำ
อืม
ท ร ทำเสร็จก็ทยอยส่งออกมาขายหน้าร้าน อย่างเงี้ยค่ะ
อืมกี่โมงหมดแล้วคะ
ก็บางทีก็ไม่เกินเที่ยงก็หมด
ไม่เกินเที่ยงก็หมดอ้าวใครแวะมาตลาดราชวัตรจะทานขนมไทยอร่อยอร่อยอย่าลืมแวะมาร้านป้ากีทิป confirm ขอบคุณนะคะพี่แน
ได้ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
น
ขอบคุณค่ะ
ที่นี่เมนูเด็ดนะคะก็คือข้าวหน้าเป็ดนะคะเป็ดเนี่ยจะเนื้อนุ่มหนังบางกรอบแบบนั้นเลยนะคะคุณผู้ชมมันกรอบแบบทีวีคุณผู้ชมได้ยินเสียงเคี้ยวของทิพย์ไหมคะกรอบกรึบๆเลยอ่ะ ชลรัศมีกับวีไอพี เรื่องกินไว้ใจทิปปี้ ชลรัศมีกับวีไอพี เรื่องกินไว้ใจทิปปี้ อยู่กับ True ดียิ่งกว่า บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน Powering the future Empowering the people ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิปช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำเราเดินออกจากตลาดมาประมาณ หนึ่งร้อย เมตรนะคะคุณผู้ชมเราก็จะมาเจออีกหนึ่งร้านเก่าแก่ที่อยู่มา สามสิบ ปีนั่นก็คือร้านวันสตาร์ค่ะที่นี่เมนูเด็ดนะคะก็คือข้าวหน้าเป็ดนะคะเป็ดเนี่ยจะเนื้อนุ่มหนังบางกรอบแบบนั้นเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่จิ๋วค่ะ
ค่ะ
ร้านอยู่มา สามสิบ ปี
ค่ะ
รุ่นพี่จิ๋วเลยไหมหรือรุ่นคุณพ่อคุณแม่มาคะ
รุ่นคุณพ่อ
รุ่นคุณพ่อเลยเมนูเด็ดก็คือข้าวหน้าเป็ดย่าง
ค่ะ ข้าวหน้าเป็ดย่าง
หนังมันบางกรอบขนาดไหนคะ
อ่า ต้องลองชิมดูนะคะ <chuckles>
ต้องลองชิมดูอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในเลยดีกว่าค่ะแต่ที่แน่ๆเนี่ยคนมาต่อแถวเนี่ยรับอาหารเพียบเลยค่ะคุณผู้ชม
เชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะเราทานหมดเราจะร้องกาบกาบเหมือนกับเสื้อที่พี่จิ๋วใส่อยู่เลยนะคะว่ากาบกาบเพราะข้างหน้าเนี่ยมีทั้งข้าวหน้าเป็ดย่างแล้วเราก็สั่งเป็นเป็ดย่างต่างหากมาอีกหนึ่งจานรวมไปถึงหมูกรอบด้วยหมูกรอบกับเป็ดย่างเนี่ยเราจะใช้น้ำจิ้มอันเดียวกันนี่แล้วก็เกิดใครที่ชอบทานก๋วยเตี๋ยวเราก็มีเป็นบะหมี่เป็ดนะคะซึ่งอันเนี้ยเราใส่เป็นทั้งเป็ดย่างแล้วก็ใส่หมูกรอบลงไปอีกยังไม่หมดมีเกี๊ยวค่ะคุณผู้ชมเกี๊ยวกุ้งนี่คือแบบนี่เลยกุ้งตัวเต็มๆเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะหนังเนี่ยมันจะมีความหนึบๆแต่ไม่มันบางคนไม่ชอบทานหนังเพราะว่ากลัวมันจะมันใช่ไหมคะอันเนี้ยเขาใช้วิธีการย่างมันก็จะแบบมีความหอมน้ำราดเขาเนี่ยมันเข้มข้นมากเขาเคี่ยวสองชั่วโมงแล้วเขาเคี่ยวแบบวันต่อวันเลยนะคะคุณผู้ชมเขาสามารถที่จะมาใช้ราดหมูกรอบได้เป็ดได้เดี๋ยวเราลองหมูกรอบดูคุณผู้ชมมันกรอบแบบทีวีคุณผู้ชมได้ยินเสียงเคี้ยวของทิพย์ไหมคะตรงนี้คือกรอบมากกรอบกรึบๆเลยอ่ะอืมมีหมูแดงด้วยเนื้อหมูแดงเนี่ยถึงจะหั่นมาชิ้นใหญ่แต่ว่านุ่มมากค่ะ ที่ขอขยับมาลองเป็นบะหมี่ค่ะซึ่งบะหมี่เนี่ยเป็นบะหมี่เส้นกลมนะคะพี่จิ๋วบอกว่ามาจากโรงงานที่เป็นของเพื่อนคุณพ่อเพราะว่าที่นี่เนี่ยเป็นกิจการมาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อกันเลยนะคะแล้วก็ใช้เส้นนี่ เส้นบะหมี่โอ้ บะหมี่เนี่ยนะคะเส้นนุ่มรสชาติกลมกล่อมทานคู่กับเป็ดย่างแล้วเราก็ใส่พริกชี้ฟ้าเข้าไปหน่อยนะคะซึ่งมันจะมีความเปรี้ยวมาตัดในหนึ่งคำนี่คืออร่อยแน่นอน นี่เดี๋ยวเราหาอะไรซดทานแบบคล่องคอกันนะคะแล้วก็มีเกี๊ยวกุ้งค่ะซึ่งเกี๊ยวกุ้งของเขาเนี่ยที่ที่เผ็ดนะคือ แป้งจะบางแล้วก็ข้างในเนี่ยเป็นเนื้อกุ้งซึ่งเขาใช้เป็นกุ้งสดนะคะคุณผู้ชมเขาไม่ใช้กุ้ง frozen นะ กัดเข้าไปปุ๊บเนี่ย เนื้อกุ้งเต็มๆเลยค่ะแป้งบางนุ่ม
ร้านต่อไปนะคะ ทิพย์ขอเอาใจสาวกเนื้อกันบ้างค่ะ จะพามาชิมก๋วยเตี๋ยวเนื้อราชวัตรบิ๊กสุ เปิดขายมากว่า เจ็ดสิบ ปีแล้วนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำข้นสูตรโบราณสไตล์จีน ซึ่งเคล็ดลับความอร่อยก็คือการใช้วัตถุดิบที่ต้องดี เคี่ยวเนื้อลงในน้ำซุปด้วยความร้อนเหมาะสม แล้วก็จะได้กลิ่นหอมน้ำซุปหวาน และเนื้อที่นุ่มนั่นเองค่ะ
ลุงขายตั้งแต่ รุ่นพ่อรุ่นแม่นะลุงเป็นรุ่นที่สองก็ต้มตุ๋นก็ประมาณตั้งแต่ตีห้าถึง ถึงประมาณสี่ห้าโมงเช้าเนี่ย ก็ประมาณสักห้าชั่วโมงฮะแล้วก็ต้องเอามาตุ๋นอยู่ในอยู่ในหม้อเนี่ยอยู่ในกระมังเนี่ยเพื่อให้มันนุ่มและมีกลิ่นหอมว่าก็ใส่เครื่องพะโล้ไป ตามธรรมชาตินะเราไม่มีรสปรุงแต่งอะไรทั้งสิ้นแล้วก็ต้มน้ำกับเนื้อเนี่ยให้ได้สัดส่วนที่ถูกต้องไม่ต้องไปใส่ชูรสเลยครับหวานแบบธรรมชาติเนี่ยอร่อยที่สุด
ในหนึ่งชามนะคะ อัดแน่นไปด้วยเครื่องต่างๆมากมาย ทั้งเนื้อสด เนื้อเปื่อย เนื้อตุ๋น เอ็นใส ไส้ ตับ ม้าม ขอบกระด้ง แล้วก็ลูกชิ้นเนื้อค่ะ โดยส่วนของเนื้อเปื่อย ทางร้านจะใช้เนื้อพื้นท้องที่ต้มในน้ำซุปเคี่ยวกันทั้งวัน ซึ่งก็จะได้ความเปื่อยนุ่ม ส่วนรสชาติของน้ำซุปที่กลมกล่อมอยู่แล้ว ก็จะแทรกซึมเข้าไปในตัวเนื้ออีกด้วยค่ะ อย่างไส้เนี่ยนะคะ เวลาเคี้ยวทีละลายในปากเลยละค่ะ หากใครอยากมาลิ้มลอง ร้านเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าจนถึง สี่โมงเย็นค่ะ
ขนมบ้าบิ่นค่ะ เจ้านี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นเจ้าแรกของตลาดสี่ย่านเลยนะคะ วันหนึ่งนี่พี่แบงค์ใช้มะพร้าวกี่ลูกคะ
สี่ร้อยถึงห้าร้อยลูกครับ
สี่ร้อยถึงห้าร้อยลูก
ใช่ครับ
ชลรัศมีกับ วี ไอ พี เรื่องกินไว้ใจทิปปี้ ชลรัศมีกับ วี ไอ พี เรื่องกินไว้ใจทิปปี้ King Power Click and Collect ช็อป Duty Free ออนไลน์ รับของได้ที่สนามบิน เราเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยแบ่งเบาเวลาเกิดภัย เชื่อแป้ง เชื่อเมืองไทยประกันภัย Robinhood Travel พร้อมจองโรงแรมได้แล้ววันนี้
ถัดจากย่านราชวัตรนะคะ ที่พาคุณผู้ชมมาที่สี่ย่านค่ะ จะพามาที่ร้านแรกเลยนะคะ ร้านนี้เป็นเย็นตาโฟที่ต้องบอกว่าทิพย์เองเนี่ยทานตั้งแต่ทิพย์อยู่ประถมมาคุณผู้ชม สามสิบ กว่าปีที่แล้ว ร้านนี้เขาเปิดมา หกสิบ ปีแล้วนะคะ อร่อยขนาดไหน คุณผู้ชมลองดูคนข้างในร้านคือเยอะมาก แล้วคือข้างหน้าเนี่ยนะคะ เสียงในการสั่งออเดอร์เนี่ยคือไม่หยุดเลยบะหมี่แห้งน้ำเลือด อะไรโอ้โหแบบเยอะมากคุณผู้ชมเดี๋ยวที่พาคุณผู้ชมเข้าไปชิมเลยดีกว่า ความเด็ดของเขานั่นก็คือเครื่องจะแน่นมากค่ะคุณผู้ชม ทั้งปลาหมึกทั้งเลือดนะคะ แล้วก็มีลูกชิ้นหมูทอดที่เป็นไฮไลท์ของเขาเลยก็คือนี่ เราเรียกกันว่าไส้ แต่จริงๆแล้วข้างในเนี่ยก็คือเป็นหมูกับไข่นะคะ เขาก็เอามาบดรวมกันด้วยสูตรของทางร้าน แล้วก็มาใส่เป็นเส้นเหมือนกับไส้นี่แหละค่ะคุณผู้ชม มาพร้อมกับเย็นตาโฟ บางคนก็จะสั่งแยกมาเลย แล้วก็จะมาจิ้มกับน้ำจิ้ม ซึ่งน้ำจิ้มของเขาเนี่ยก็จะเป็นซอสพริกปรุงรสนั่นเองนะคะ นี่ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นหมูทอดค่ะ ส่วนที่อยู่ในจาน โอ้โห เยอะมากค่ะคุณผู้ชม มีทั้งนี่เลยค่ะ เต้าหู้แคระนะคะ แล้วก็หือกล้วย หือกล้วยนี่ก็คือมาแบบ ชิ้นใหญ่มากๆอ่ะแล้วคือที่ร้านนี้นะคะเขาจะเปิดอยู่สองรอบค่ะคือเขาจะเป็นญาติกันถ้าตอนกลางวันแบบนี้ก็จะเป็นนะคะเจ้าหนึ่งแล้วก็ช่วงเย็นๆริมถนนค่ะก็คือเขาเป็นญาติกันนี่แหละค่ะสูตรเดียวกันจะทานตอนกลางวันหรือว่าทานตอนเย็นก็ได้เหมือนกันนี่ อยากให้ลองสิ่งนี้มากเพราะว่านี่คือของโปรดเลยนะคะ เวลาทานถ้าจะให้ฟินเนี่ยมันต้องจิ้มกับน้ำจิ้มแบบนี้ค่ะ รสชาติมันจะแบบกลมกล่อมมาก แล้วก็พอมีตัว ไส้เนี่ยนะคะเป็นตัวข้างนอกมันก็จะแบบมีความเหนียวกรึบๆหน่อยอืม เดี๋ยวมาชิมรสชาติของน้ำเย็นตาโฟกันค่ะ อือหือ มันกลมกล่อมมากเลยอ่ะ คุณผู้ชมอิ่มหรือยังคะเหลือท้องไว้อีกนิดนึงนะคะพอที่พาคุณผู้ชมมาถึงร้านสุดท้ายของวันนี้แล้วที่จะพามาชิมนั่นก็คือขนมบ้าบิ่นค่ะเจ้านี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นเจ้าแรกของตลาดสี่ย่านเลยนะคะซึ่งความเด็ดของเขานะคะก็คือเขาใช้มะพร้าวน้ำหอมจากสามพรานค่ะคุณผู้ชมก็เลยทำให้บ้าบิ่นเนี่ยมันมีความหอมแล้วก็เนื้อนุ่มมากด้วยนะคะอ่ะรสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้ชิมเลยนะคะนะแต่เดี๋ยวเจอเจ้าของร้านก่อนสวัสดีค่ะพี่แบงค์ค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
พี่แบงค์เจ้าแรกของสี่ย่านนี่คือเปิดมากี่ปีแล้วคะ
ยี่สิบสองปีครับ
อุ้ยยี่สิบสองปีรสชาติบ้าบิ่นของเรา มันต่างจากของคนอื่นยังไงคะ
อ๋อเราใช้วัตถุดิบมะพร้าวน้ำหอมสัมพานครับ กรอบนอกนุ่มในครับผม
กรอบนอกนุ่มในนี่
หวานน้อย จ้า
คุณผู้ชมนี่ให้ชิมนะ
ที่ร้านจะไม่หวานมากครับ
อย่าหาว่าอวยนะนี่คือบ้าบิ่นร้านที่ชอบที่สุดละ
ครับผม
เพราะว่า มันกรอบจริงๆข้างนอก แล้วเนื้อข้างในเนี่ยนุ่มมากคุณผู้ชมดูมะพร้าวเนี่ยมะพร้าวนี่คือขูดแบบ
ขูดมือครับ
ขูดมือใส่เข้าไปแบบนี้เลย
ใช่ครับ
อือหือ วันหนึ่งนี้พี่แบงค์ใช้มะพร้าวกี่ลูกคะ
สี่ร้อยถึงห้าร้อยลูกครับ
สี่ร้อยถึงห้าร้อยลูก
ใช่ครับมะพร้าวน้ำหอมลูกมันจะเล็กครับเลยใช้จำนวนเยอะ
อ๋อ
ครับผม
โอ้โหทีนี้เห็นนอกจากบ้าบิ่นแล้วอะค่ะอ่ะ
น้ำมะพร้าวด้วยครับ
อ๋อนี่น้ำมะพร้าว
ครับผม
ก็คือเป็นแบบเดียวกับที่เราใช้ในการทำบ้าบิ่นนี้เลยใช่ไหมคะ
อ๋อบ้าบิ่นไม่ได้ใส่น้ำมะพร้าวจ้ะ
อ่ะก็เลยเอาน้ำเอา
ใส่น้ำตาลมะพร้าวใช่
แต่มะพร้าวแบบเดียวกัน
ใช่ครับ
อันนี้
น้ำมะพร้าวสี่ร้อยห้าร้อยลูกจะผสมกันหมดครับจะผสมกันอยู่ในนี้
อ๋อ
จะหวานธรรมชาติเลยครับ
นี่เลย
ครับผม
คือเรียกว่าเราใช้ทุกส่วนของมะพร้าวจน ให้คุ้มค่าที่สุด
ใช่ครับ
เนื้อเราก็เอามาใช้ทำบ้าบิ่นส่วนน้ำก็มาทำน้ำมะพร้าวนี่เลยค่ะ
ใช่ครับ
บางวันแบบแฟนๆเขามาเสร็จแล้วปรากฏอ้าวร้านปิด
ครับ
นึกว่าไปไหนคือคนเหมาไปข้างนอกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่าดังนั้นถ้าเกิดว่าใครจะมาเนี่ยเข้าไปเช็คในเพจได้ไหมคะ
ได้ครับ
นี่ค่ะก็จะมีเพจนะคะขนมบ้าบิ่นศรีย่านเจ้าแรก
ครับเจ้าแรกครับ
ก็จะได้มาเราไม่เสียเที่ยวค่ะคุณผู้ชม
ครับผมสั่งไว้ในเพจอะไรก็ได้นะครับ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมค่ะวันนี้พามาตะลุยนะคะย่านราชวัตรสี่ย่านอิ่มอร่อยกันไหมคะทิพย์ต้องบอกว่าทิพย์ทานจนแบบโอ้ไม่ไหวแล้วนะคะคุณผู้ชมทานจนเหนื่อยที่ถืออยู่นี้นี่ไม่ใช่ว่าจะทานต่อนะคะที่บ้านฝากซื้ออีกค่ะอ้าวเดี๋ยวต้องซื้อกลับไปฝากที่บ้านด้วยนะคะส่วนสัปดาห์หน้านะคะที่จะพาคุณผู้ชมนะคะไปอิ่มอร่อยที่ไหนนะคะเรื่องกินไว้ใจทิปปี้พลาดไม่ได้กลับมาติดตามทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี สามสิบสี่ ส่วนวันนี้ทิพย์ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ ทีมงานค่ะวันนี้ขอยาย่อยนะคะวันนี้ไม่ไหวแล้วค่ะทานเยอะจริงๆนะคะ ขอสักสองเม็ดนะคะ